ด้านหลังผมนะครับก็คือ MG Maxus ไนน์ นะครับ บางคนก็อาจจะงงว่าทำไมเขาใช้ชื่อ Maxus อ่ะเขาไม่ใช้ เอ็ม จี ไนน์ จริงๆ มันคือ Maxus นะครับ เป็นสเปคออสเตรเลียที่ขายในออสเตรเลียเลย คือที่ออสเตรเลียใช้แบรนด์นี้นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ในเครือของ s a c Motor เช่นเดียวกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่อยากจะปรับตัวรถเยอะอะมันมีตัวหนังสือ Maxus อะเต็มคันรถไปหมด ก็เลยใช้ชื่อรวมไปเลยว่า MG Maxus ไนน์ นะครับ ก็เป็น เอ็ม พี วี นะครับ ราคาไม่เปิดเผย แต่ว่าถ้าจองภายในงานนะครับ ก็รับรถประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ และถ้าเกิดว่าจองเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือรับคืนอีก สมมุติว่าจอง สองหมื่น ก็รับคืนอีก สองหมื่น ส่วนลดตรงนี้ก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดเงินดาวน์ได้ เอาไปซับนู่นนี่นั่นได้ในการออกรถนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ในเมืองไทยจะทำตลาดทั้งหมด สอง เกรดนะครับ มี สาม สีให้เลือก มีสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเทา Granite Grey นะฮะ แล้วก็มีสีขาวนะครับ แต่สีนี้พิเศษคือได้หลังคาดำด้วย ไม่แน่ใจว่าสีขาวได้ไหมนะนะครับ แต่อันนี้คือได้นะครับ ก็ออปชั่น full เลยนะครับ เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจุแบต เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จสูงสุดเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ เห็นไหมด้านหน้านะครับ เปิดฝากระโปรงมา มีที่ใส่ของเก็บสัมภาระได้ เห็นไหม มีโช้คด้วยนะ ฝากระโปรงเขานะ อ่า ไฟหน้า Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี หมด หน้าตาตัวรถก็ดูดีเลย แล้วก็มาแบบงงๆมาก อยู่ดีๆก็เปิด คือ เอ็ม จี เนี่ยเขาไม่งง เราเนี่ยงงว่าโผล่เฉย เพราะปกติแล้วนะครับ เราคิดว่าในงานเนี่ยจะเปิดแค่ตัว เอ็ม จี ตัว อี เอส อี เอส เนี่ยก็เปิดมา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแพงขึ้นแต่ว่าออปชั่นมันก็เต็มคัน หน้าตารถมันได้ด้วยของใหม่นะครับ เนี่ยคนให้ความสนใจเยอะมากนะฮะ เห็นไหม ตัวนี้พิเศษเลยนะ คือเบาะเนี่ยเห็นไหม เบาะเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยสำหรับรุ่นนี้ แต่ถ้าเกรดรองเนี่ยนะครับ เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นแค่ captain seat ความสบายต่างกัน นี่ ราคาเท่าไหร่ดี พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ เนื้องานนะ กระจกมองข้างสีดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างใช่ไหมอ่ะแล้วทำไมเขาไม่ปิดล่ะ ฮะ ทำไมเขาไม่ปิดกันนะครับ ดูหน้าตาตัวรถหน่อย โอ้ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไหมน่าจะ แอล อี ดี นี่ มีเซ็นเซอร์ เห็นไหม มีเซ็นเซอร์ มีกล้องนะครับ รอบคันแน่นอน นี่กล้องทางด้านหน้า อันนี้ล้อแม็กนะครับ ให้มาเป็นตัวยาง Eco Contact ของ Continental ให้ยางดีนะครับตัวไซส์ยาง ผมก็เพิ่งเห็นตัวรถพร้อมกับคุณผู้ชม สเปคยางมัน สองสามห้า ฮะ ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า โอ้โห รถใหญ่นะเนี่ย ล้อ สิบเก้า เล็กมาก คือมันดูเล็กไปเลยนะครับ โอ้มีช่องแบบลำแอร์ด้วยอ่ะ เออ แล้วก็เนื้อสีเนี่ยพอตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ เห็นไหมว่า สีไม่ นะยังต่างกันอยู่นะ นะครับวัสดุต่างกัน คนให้ความสนใจเยอะมากนะครับจะเห็นว่ามีคนมาดูไม่ขาดสายเลยนะครับโอ้น่าจะขายดีและ อี วี เนี่ยถ้าคุณแบบเอาไปเป็นรถผู้บริหารนะครับวิ่งระยะทางชัดเจนนะครับก็คือ มันง่ายเลยกลับมาก็มาชาร์จ ง่ายๆแล้วก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับ การใช้ขุมพลังมอเตอร์ อี วี นะครับ เห็นไหม อย่างนี้เราจะทดสอบกันอย่างไรดีต้องทดสอบนั่งนะ ยืมรถไปทดสอบนั่งนะเขาจะมีให้เรายืมกี่คันโอ้ยผมแอบเห็น ตัวกล้องด้านข้างของเขา นี่ อยู่ที่แขนของกระจกมองข้าง เนื้อสีทูโทนเป็นไง ก็ได้ตัดขอบดี นะครับ ตอนนี้รถกลุ่มนี้นี่ขายดีนะครับ ประตูสไลด์ บานใหญ่มาก เบาะแถวสามใช่ไหมแยกพับได้ สี่สิบ หกสิบ ฝาท้ายก็น่าจะเป็นไฟฟ้านะ น่าจะให้มาเต็ม นะครับ เดี๋ยวลองครับมาดูนี่ ด้านใน โอ้มีที่วางแก้วนะฮะ อ๋อ ปุ่มไฟฟ้าอ๋อนี่เหรอ โอ้โหเป็นไง อ๋อนี่ไงนี่ไง ปรับตัวเบาะ อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู นี่ดูนี่ เป็นทัชแพดนะครับ โอ้โหแบบ
ตรงนี้มันต้องมันต้องเอาขึ้นได้
นอนลงไปเลย เราจะนอนไปไหน เราจะนอนไปไหน เฮ้ยนี่ไง อ๋อแล้วเขามีแบบว่าระบายอากาศด้วยนะครับมีฮีทด้วยนะครับอุ้ยแมส
ไม่เมื่อกี้เหมือนกับไปกดปุ่มอะไรเข้ามาก็ขึ้นมาเองนะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ นวดเหรอ ฮาต้า นวดใช่ไหม เฮ้ยเบาะนวด นี่ไง เอ้ย ดีโคตรดีเลย เออ เป็นไงอ่ะ massage massage ไม่ใช่แมส <laughs> แต่เห็นตัวย่อคิดว่าแมส เปิดมาถึงได้เห็นตัวหนังสือเต็มนะครับ อ้าว เขาดับแล้วแล้วเหรอ นะครับ สามารถปรับเบาะได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ที่เหนือชั้น ถ้าตัวเริ่มต้นไม่ได้ ถอดได้ แต่แบบนี้ก็คือเท่ากับว่าคุณไม่ต้องไปซื้อเบาะแต่งแล้วอ่ะใช่ไหม หรือว่าแบบจะยกออกนะครับ ใส่เป็นเบาะสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ที่มันจะเป็นแบบติดตั้งไปเลย แล้วก็เป็นสไลด์ลงมานะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ขายดีเลย เพราะตอนนี้เห็น ฝั่ง บี วาย ดี เนี่ย เอามาโชว์ใช่ไหม แล้วก็ยังไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่า เอ็ม จี เนี่ยก็คือจองได้เลย มีปลั๊กไฟด้วย เป็นไง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ มาดูครับภายในของ Maxus ไนน์ นะครับ มันดูไม่ ไม่หรูหรานะ แต่มันก็พอเข้ามาเห็นของจริง มันไม่หรูหราแต่ แต่มันไม่แย่เนาะ พอมาดูแล้วเนื้องานนะครับ บุนุ่มมาเยอะ หน้าจอแยกส่วน ครับ เออ เขาบอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าก็กำลังระดับแบบ สองร้อย กว่าแรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ยประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ นี่ เก็บของได้นะครับ วางแก้ว สอง ตำแหน่ง แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ ก็ด้านล่างใส่ของได้มี ยู เอส บี เป็น Type A ให้อีก สอง ตำแหน่ง แล้วก็ปล่อยไฟถึง ห้า โวลต์ มี Power Outlet มาให้ หนึ่ง ตำแหน่ง ที่เก็บของเยอะดี นะฮะ เปิดฝาท้ายไฟฟ้ามีปุ่มนะครับ โอ้โห บานกระจกใหญ่ทัศนวิสัยโดยรวมก็โอเค ตำแหน่งท่านั่งดีมากนะครับ แต่ดูเหมือนรถแบบ แดชบอร์ดยาวมากเลยนะ แล้วก็มี ยู เอส บี ด้านบนอีกนะครับ กระจกตัดแสง ตัดแสงไหม เหมือนไม่ตัดแสง อ๋อ เออ ไม่รู้เลย แต่มันมีปุ่มอยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็มีหลังคา กระจกด้านบนนะครับ โอ้โห หนังกลับ นี่ เพดานเป็นหนังกลับ เออ เข้าใจทำ เข้าใจทำ